เฮ็ดหยังก่อนนี่ หึ
ยายออกมือมือยายเออ
อืม
จำไว้อย่าง
มันหยังดอกไม้หยังนี่
ใบเตย
ใบเตย เอาใบเตยมาเฮ็ดดอกไม้ติ
อืม
อืม
ถือมาเฮ็ดดอกกุหลาบ กุหลาบใบเตย
ผู้ใดดี กินเลย ผู้ใดกินเลย แย่ดี
อีกคน
เขาก็มีหน้ากินที่เขาบอกว่าเขาเลยไม่ของเจ็บ
เอาไว้กินที่บ้านก่อน
ว้าย แสดงว่ารักกินเนี่ย น้ำเขาได้กินของดีเขาก็เสี่ยงกินคือกันแล้วท่าน
เป็นจักดอกไปนี่
มึงไปซื้อถังขยะดิ เฮ้ยเฮ้ย น้ำซึมออกมาเขาเสีย เสียแข็งออกก็ต้น อืม เออ มันซึมออกอะไรออกเสียหมดของดี
แล้วอันนั้น
อืม
เดินไปแล้วอันนั้น
ได้จักดอกแล้ว อืม อืม
เอา เอาหูหลามตัวคนก้อยเราด้วย งูเขานั่งนี่เลย
น่าน้ำแล้ว น่า
เริ่มงามแล้วเด้
ไอ้นั่นเตะ
คุณส่งไปใส่น้องปลา
ต้องมีเงินไปเกียร์
เด็
เกียร์เกียร์
ตอนไล่จะกินคือกัน
มาพับ นี่เด้อให้เขาเฮ็ดปลาให้ใส่กระถินจักโตสองโต บ่หลายเด้อ
เด็
แล้ว
บ่บ่เอาเงินดอก
<laughs>
ศูนย์หยังที่ข้างศูนย์แปดสอง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ สามเก้าแปด
น้อย เฮ็ดยังผู้เชี่ยวชาญแต่ว่า
พวกผู้เฒ่าพากันเห็ดว้าว
<laughs>
อืม
ต้ม
คือไปเตนยากแต่เห็นไอ้น้องปลามันเห็นเห็นปั๊บปั๊บปั๊บเดียว
ยำอมไว้
ยำอื้อนี่ก็
ขนาดว่าปลาหน่อยบ่สั่งปลาหน่อยไปพับค่าเดียว
นี่
ได้เจ็บงอ
ยังได้
อืม
ต้มน้ำมันกินได้
อืม
รักษาหวัดมัน
ถ้ากินข้าวก็บ่เห็น
ที่ผมไปเอาฝากร้านเดิมนี่
อันถ้าว่าไปทางไกลคือเห็นรถอยู่เบิดทั้งสอง
เอาย้อนว่าเฮ็ดเป็นดับแนวใบเตยมันเลย
โอ้ยมันบ่ดับดอกมันปรุงหลายจังหยัง
โอ้ยฉันขัดแจ๊
มันแตกออกได้ล่ะ
เห็นอยู่
ล่นอยู่
แต่ว่าหอนยามมื้อวันพระข่อยว่าสิให้เจ้าล่ะไปเอามาให้
ของไม่กินใบใหญ่โพดปะ
บ่ถือกันเอาอะไรหรอกบ่ถือกัน
ได้
พี่
เฮ็ดยาวพุ่นน้องปลาเอาลงอีกต่ำ
ไปก็ขอไว้ทุกก้อนเขาเรียกก็ได้
บ่เจ้าใส่แกกันเลย
แต่ขอแล้ว
เราต้องพอพวกนี้
บ่เจ้านะไปขอเราบ่ได้ติ
มันมาดีครับ แต่ที่เขาเป็นอย่างไรตัว
บ่ติจ้ะ
คนแถบนั้นขออย่างเราก็บ่ได้ยาก
พี่ไว้สิกล้าไปขอเลยซั่น
เขาเสียธรรมดานี่ตี
ๆกินข้าวแล้วติ
บ่
เดี๋ยวมาตีกอง
ตายปลา
อันนี้มันเป็นของ
ตีกองตีกองเนาะ
บ่จำเป็นเนาะ
คือตีว่าได้ตัวสุดละ เป็นยังรู้เป็นยังบอก
ได้จักดอกแล้ว สาม
ว่าหลวงพ่อกระทงไหล
อืมน้ำกัน
บ่อุ่นข้าวให้เราฉันแต่ไรยังเว้น
เอ้าพะนะ อาบน้ำแล้วสิไปวัดไปวัดจังไดหลวงพ่ออาการหล่อแหล่อยู่พะนะเอ้า <laughs> พ่อก็ได้เว้าแต่ไหนเนาะซั่นดอก
อันนี้คุณว่าเพิ่นไป ขึ้นมาทางนี้รู้อยู่นะยาย
อาการเราหล่อแหล่อยู่พะนะเอ้ยซั่นดอก
ยายไปรู้มาแล้ว
คำว่าหล่อแหล่น่ะมัน
นักหลายเตียบ
มันสินอนโรงพยาบาลอยู่ติ
เออ
นอนในอะไรตีของตีของอยู่
ของไหน
บ่เดี๋ยวนี้ไปวังหนึ่งนี่แม่เนาะ
ไปบังคับมันนี้
ไปอีกเดี๋ยวนี้
อืม เจ้าเลยบ่รู้จักว่าเจ้าไปเบิ่งเรา
แล้วคุณเราไปแล้วเอาเบิ้ง
หายาฆ่าเชื้อก็หยังมากินก็นั่น
เอาเบิ้งชั่วโมงก่อน
โอ้บ่ท่านไปตาตอนว่ากันโอ
อืม้ เอาเบิ้งจักชั่วโมงก่อน
โอ้ มาสั่น เอางูไปปล่อยน้องชุ่มมาบอกคนที่ ว่ามันเอาอย่างมาใส่ลูกใส่หลานกัน
จะไปหา ก่อนเราเว้านะ
งูก็ไปติดตาไก่ไปเฉยคือเขาเหลือ
จะไปหาเฮ็ดหาทำลายอันนั้นมันติ
เออเจ้าเจ้า
มาตัวนี้ก็ตัวนั้น
ปัด
ที่
ด้วย
เออเจ้าที่เจ้า
อันตั้ง
อัน
สามสิบกว่าโล
อันตั้งเห็นหลวงพ่อเว้า
งูตัวนี้งูหลาม
ที่มีปิด
ตัวนั้นก็
หัวเดียวน่ะเนาะ
บ่เอาบ่วงออกบ่เรียกออกเขา
เอาเสียบผูมันไว้มื้อคืนมันดิ้นเหมือนคือมันเอาว่าสิว่าอยู่หลวงพ่อผูกมันนี่ไง
ผู้สาผู้เที่ยวกินตาย เขาต้นเลยผม
แบบหางแต่มีหลวงพ่อเว้าดี
ว่ารู้จักเจ้าจักจอมติ
จะ จักเจ้าจักจอมมีเสียเดียวตะกี้ก็น่า
ไปอยู่ทางหน้าเขาไปอย่างเงี้ย
เสียถือ
เออ
คือว่าไปอยู่ทางหน้าเขากล้องไหม
งมงายเอาละ
ตัวปีตายนะตัวบ้านน้อยไปปล่อยให้มัน
กล้องมันอยู่ทางหน้าน้องปลาเนี่ย
ตะไคร้ออกให้มันเนาะ
เอาก็พอแล้วนั่นก็ได้
นี่ยังทาง
ของให้มันหน่อย
พี่ดอกอันนี้คือเห็นหาดอก
ไปทางหน้าตรง
ตัวนี้ก็ ตีคือเขา
ยอดใส่หลายกว่ากันเนาะ
หากว่าเป็นต้นเป็นต้นโป่งน้ำตาลมาไปเตย
โอ้ยโป่งหลายจังหยังมา
แปด แปดมือ
ต้องเอายอดใหญ่เอายอดน้อยสิล่ะมาเฮ็ด
แปด แปดมือสอง
เราวางแผนให้ ม่อมเอ็ดเรา
อากาศไงมันออกเลย
ว่าหางแม่อีกิดเพิ่นว่าใบใหญ่กว่านี้
มือบุญนั่นก็ว่าให้น้องปลาเฮ็ด
ใบใหญ่เกินเนาะไม่ใหญ่กิน
ซื้อไป
มันเป็นใบใหญ่กว่า
อันอันนี้ยัง
ปักใจกันไว้
กันนี่
บ่เคิงมันเนาะ
วัดเนาะ
เออจังว่าพันใหญ่กว่ากันแต่ใดบ่
มือบุญนับเป็นบุญแหม
มันงาม
เขาไว้ไอ้กัน
เฮ็ดไปปักไว้วัดไป
ปล่อยเดี๋ยวเราก็ ต้องฝีมือใจกับไปปล่อย
อันนี้ดอกสุดท้ายที่นี่แม่นบ่
ดอกสุดท้าย
โอ้ดอกสุดท้ายพอดีเลย ต้นหยังกันนี่ใบเตยติ เอาใบเตยมาเฮ็ดดอกไม้เป็นดอกกุหลาบ
อืม
อืมประดิษฐ์
ใบเตยกุหลาบคือมัน
ใบเตยกุหลาบ
ใบเตยก็ดอกกุหลาบ
<laughs>
อันนี้กลับบ่ได้คือติละ
โอ้อันนี้ เฮ็ดได้หลายเติบแล้วต้นนี่ไหม เฮ็ดได้กับคู่นึงแล้วตินี่ ป๊าดเก่งแท้ บ่ธรรมดาเด้นี่ ใส่มาชมได้บัดนี้อันใดเฮ็ดแล้วแล้ว
เบิ่งนี่พี่พุ้ยพี่พุ้ย เบิ่งนี่
เอาอันน้องปลาเฮ็ดเป็นน้ำไผ่ล่ะนี่อันเห็นแต่แต่เขาเวียนเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดดอกกุหลาบนะปลา
ก็ดอกกุหลาบต้น
ปลาปลาเฮียนน้ำไผ่
น้อย
อื
ฮะ
ม
น้อย
ผู้กอง
โอ้ในหน่วยเอามาเฮ็ดบ้าน
ก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ
สองเถ่าหมูนี่บ่เฮ็ดหยังบ่เป็นนี่
เป็นโพดบ่เอา
เฮ้จะมาเว้า กันบ่เฮ็ดหักหมดซะเลย
โอเคเรียบร้อย
โอ้สิไล่
แต่เบิ่งเอามาโชว์ได้บัดนี้
เฮ็ดหยังเป็นนี่
เฮ็ดหยังบ่เป็นนี่ตัวหมูนี่
เฮ็ดว่าเป็นน้องปลามันสิได้มาแต่ไส
บ่สองเถ่านี่นะไปอยู่วัดก็เฮ็ดหยังนำเป็นเขาเขา
อ้าวเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าเจ้าของเก่งนี่
เห็นน้องปลานี่แหละที่
โอเค
สวยจังเลยเป็นแจกันทำไมไม่ให้มันเป็นสั้นๆล่ะเนี่ย สั้นๆเป็นสั้นๆ
มันบ่ขึ้น ใบอ่อน
เอาปลากระป๋อง